เบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
จากการประเมินเนี่ยสูตรการเมืองนะครับก็จะเป็นแปดพรรค
อืม
ร่วมรัฐบาลเดิมนะครับสามร้อยสิบสองเสียงก็จะเป็นก้าวไกลเป็นแกนนำ
ค่ะ ค่ะ
เสนอคุณพิธาโหวตใหม่อีกรอบนึง
อืม
แต่จะผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าเงื่อนเงื่อนไขจะให้เขาผ่านจริงๆคือต้องลดเพดานมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ อืม
แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะลดใช่ไหมถ้าเกิดเขาลดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทรยศ
ใช่ค่ะ อืม กับประชาชน
กับประชาชนที่หาเสียงไว้อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งนะครับ
อืม
สูตรที่สองเนี่ยคือแปดพรรคเหมือนเดิมแต่ว่าให้เพื่อไทยเป็นแกนนำ
อืม
เสนอชื่ออุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาคุณชัยเกษมนะครับ
ค่ะ
แต่ มันก็มีปัญหาอีกว่าสวเขาจะให้หรือเปล่าใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าก้าวไกลก็ยังอยู่ในแปดพรรค
ใช่ค่ะ
สวก็อาจจะอ้างได้ว่าก็ยังมีก้าวไกล
อืม
ก็ไม่โหวตให้อันนี้คือสูตรที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนสูตรที่สามเนี่ยคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกเลิกกันเหมือนเป็นแฟนกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครจะพูดก่อน
อืม
คิดว่าใครก็คือว่าถ้าถ้าเกิดเพื่อไทยพูดก่อนถ้าเกิดพูดแบบไม่มีเหตุผลเนี่ย
ค่ะ
แฟนคลับก็โดนโจมตีอีกถ้าเกิดก้าวไกลพูดก่อนเนี่ย
ใช่ อืม
ก็เสียหาย
อืม
นะมันมันก็ต้องมีวิธีใช่ไหมหรือว่าเขาจะไปดึงรวมไทยสร้างชาติมาเพื่อให้รู้สึกว่ามันอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แล้วก้าวไกลก็ต้องห่อผ้าห่อผ่อนหนีไปเอง
อืม ค่ะ อืม
มันก็ดูใจร้ายเกินไปนะ
ใช่ อันนี้ก็
ฮะ
ทำร้ายจิตใจกันและกันมาก
อ่ะครับแล้วก็ในสูตรสูตรอื่นนะครับก็เป็นเรื่องการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงให้ได้ก่อนแล้วดึงเสียงสวมานะครับแล้วก็ไปหางูเห่าเพิ่ม
อืม ค่ะ อืม
อีกหกสิบตัว
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็
อืม
ไม่แน่เหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นนายกคนนอกเลยนะครับ
อืม
รัฐธรรมนูญก็เขียนเปิดช่องเอาไว้ว่าให้คนนอกเนี่ยลอยมาเป็นนายกได้นะครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็ มันก็จะเป็น scenario นะครับที่พอจะออกได้นะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยใบบัวคิดว่าจะออกสูตรไหนเนี่ยก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า
อืม แล้วถ้าสมมติว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาเขาไม่มีใครบอกเลิกกันเลย ก็คือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสนอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม วนลูปเลยนะ
แบบนี้ ใช่ค่ะแบบสู้มาสู้กลับฟาดฟันไปแบบ
อืมได้ได้อันนี้ก็มีเหตุผลแต่ว่าอย่าลืมว่านัดเลือกนายกวันพุธหน้าศาลรัฐธรรมนูญประชุม
จนสุดทางเลย มีโอกาสไหมคะ ค่ะ อืม
คดีคุณพิธายังค้างอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องหุ้นสื่อกับเรื่องล้มล้างการปกครอง
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคำร้องกกตเนี่ยสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
อืม
เราไม่รู้มีมีคำร้องอื่นหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีกลไกดึงกระชากคุณคุณพิธาลงมาคือ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องเสนอชื่ออีกแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อมันก็จะเป็นการบีบทางนึงแต่อีกทางนึงเนี่ยมันมีคดีล้มล้างการปกครองอีกถ้าเกิดศาลชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม ค่ะ
สี่สิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นศาลตั้งต้นให้นักร้องเนี่ยไปยื่นยุบพรรค
อืม
เหมือนอนาคตใหม่ปี หกสาม
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าก้าวไกลเนี่ยเตรียมตั้งพรรคสำรองไว้หรือยังด้วยซ้ำ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์
เพราะว่าปีปีหกสามเนี่ยคุณคุณธนาธรโดนตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์สิบปีนะกรรมการบริหารถ้าเกิดรอบนี้ถ้าเกิดแนวทางเดียวกันเนี่ยกรรมการบริหารก้าวไกลก็อาจจะโดนสิบปีแล้วก็ที่สำคัญคือหมออ๋องปฏิพัฒน์เป็นกรรมการบริหารด้วยที่เป็นรองประธานคนที่หนึ่ง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยว
เป็นไงคะ
รอดูต่อไปนะครับแต่ว่าการเมืองเนี่ยยังเดือดต่อเนื่องนะครับ